ครับก่อนที่เราจะออกทริป ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไปในการท่องเที่ยวในที่ไกลๆนะครับ ช่วงประมาณสัก อีก สัก10 วันนะครับผมก็จะไปที่ ประเทศ ลาวกับประเทศเวียดนามนะครับ ก็จะไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปท่องเที่ยวกัน และทีนี้การขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ร่างกายนะครับมันก็จะต้องแข็งแรง การที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงเราก็ต้องมีการออกกำลังนะครับ ก็ผมก็ ช่วงนี้ต่อไปก่อนเดินทางก็จะมีการออกกำลังกายทุกวันนะครับ ก็วันหนึ่งก็ประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับ โดยใช้จักรยานนะครับจักรยานปั่นจักรยานประมาณ1 ชั่วโมงระยะทางที่ได้ก็ประมาณสัก20 กิโลนิดๆนะครับ21 22 กิโลแค่นี้นะครับ ก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพราะว่าเรามีอายุมากแล้วนะครับ ครับ ก็ปั่นไปเรื่อยนะครับปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆก็ ให้ได้รอบขานะครับ ให้ได้รอบขาที่เราสามารถไปได้ก็ตกประมาณ 21-22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะวอร์มร่างกายนะครับ วอร์มร่างกายยืดเส้นยืดสายนะครับ ตอนนี้ผมปั่นอยู่แถวถนนเลียบทางรถไฟเชียงใหม่ลำพูนนะครับ ก็จะมี ต้นไม้นะครับข้างทางนะครับพวกหญ้าพวกอะไร นะฮะพวกกิ่งไม้พวกอะไรต่างๆพวกเนี้ย ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ดีไม่ดีเราปั่นผ่านไปใช้ความเร็วประมาณ20กว่าเนี่ย มันตีเข้าหน้าก็เจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ต้องคอยหลบนะครับ การขี่มอเตอร์ไซค์นะครับในฤดูหนาวนี้นะครับ มีไอ้ร่างกายมีความสำคัญมากนะครับ เนื่องจากว่า เรา ค่อนข้างสูงอายุแล้วเวลา ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยอากาศเย็นไปด้วยร่างกายนี่ปะทะกับ ความหนาวเย็นนะครับ บางครั้งนี่มือนี่เป็นเหน็บเลยนะครับ หนาวมากโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยเวียดนามลาวทางเหนือลาวที่มันจะติดกับเวียดนามเนี่ยนะครับ หนาวมากนะครับเราเพราะไอ้ร่างกายนี่จะต้องแข็งแรงนะครับ จะต้องแข็งแรง เพราะฉะนั้นการที่ร่างกายแข็งแรงก็ต้องทำแบบนี้แหละครับเหนื่อยก็ต้องทนต้องยอม เพื่อที่เราชอบ ในการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ หน้าตาได้ปะทะกับ ความเย็นของอากาศความหนาวเย็นนะครับ ก็เป็นสุขแล้วนะครับปีหนึ่ง ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กันต่อไปนะครับ ในการท่องเที่ยว สวัสดีครับ